โอ้ คนมาดู Here we go สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเที่ยว Universal Studio กันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีเครื่องเล่นใหม่นะคะ เป็นเครื่องเล่น Donkey Kong นั่นเอง และเราเนี่ยก็ได้จองตั๋วมาแล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ในโซนของ Nintendo World นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร แต่ว่าเขาจะมีพวกขนมใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นใหม่ๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง และที่นี่เนี่ยน่าจะกำลังมีพวกอีเวนต์ต่างๆ เกี่ยวกับพวกอนิเมะเหมือนกัน ถ้ามีอาหารอะไรแปลกๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยกินกัน เอาให้พุงกางไปเลย let's go โอ้เสียดายอ่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่อีเวนต์อนิเมะต่างๆเนี่ยมันหมดลงพอดีเลย แล้วเขาก็กำลังจัดการแบบว่าทำเป็นธีมใหม่ๆนะคะ อย่างพวกโดเรมอนพวกยายบะอะไรเงี้ยคือไปหมดแล้วนะ แต่ยังเหลืออันนี้อยู่ค่ะ เป็น 4D Live Show นะคะของโคนันนั่นเอง จะเปิดรอบตอน 11:10 นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน มันเป็นการแสดงนะทุกคนแล้วก็ยังไม่เคยดูอันนี้มาก่อนนะคะ เป็นอันใหม่ปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง โอ้น่าจะโจรกรรมเพชรแน่เลย
โจรกรรมเพชรตลอดอ่ะจอมโจรคิด
<laughs> มันไม่มีอย่างอื่นที่มีค่ามากกว่าเพชรแล้วไง นี่เป็น Twilight Rainbow จอมโจรคิด ตูตูตู เฮ้ย เราเป็นที่นั่ง VIP ดูจบเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกมากๆเลยอันนี้เนี่ยเขาจะเป็น 4D นะ พร้อมกับมีคนมาแสดงด้วย เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับเหมือนเรานะคะ จะเข้าไปในตึกอาคารอาคารหนึ่งซึ่งเขามีจัดแสดงเกี่ยวกับเพชรเจ็ดสีนะคะ ซึ่งโซโดโกะกับรันเนี่ยเขาก็จะคอยดำเนินรายการนะคะ เป็นพิธีกรให้เรานะ ซึ่งก็จะมีจดหมายของจอมโจรคิดเนี่ยเขาส่งมาที่ตึกนี้นะ เพื่อที่จะแบบจะมาขโมยไอ้เพชรเม็ดนี้แหละ แต่ว่ามันก็เกิดความโกลาหลขึ้นนะคะทำให้มีจอมโจรคิด โคนันนะคะ แล้วก็แบบว่าหลาย ๆ ตัวละครนะคะเขาก็มาสู้กันในฉากนี้ด้วยค่ะ ก็สนุกมาก ๆ เลยนะ ทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองดูกันนะ แล้วมันก็เป็นจุดที่แบบถ้าเกิดว่าเรามาหน้าหนาวเนี่ยเป็นจุดพักขาได้ดีเลย เพราะว่ามันอุ่นมาก แต่ว่าตัวนี้เขาเป็น 4D ใช่ไหมเขาก็จะมีความแบบเก้าอี้จะแบบต่ำลดระดับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีพ่นควันพ่นอะไรไปสุดท้ายนะคะ จุดจบก็คือไปติดตามกันเอาเองว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าเพชรเจ็ดสีเนี่ยสวยมากๆค่ะทุกคนแล้วเราก็จะได้เห็นเพชรเม็ดนั้นเนี่ยลอยไปลอยมาลอยไปลอยมาตลอดเวลาเลย เดี๋ยวเราไปดูของ merchandise ดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะจับแจกของด้วยใครที่อยากจะได้นะคะ ติดตามรายละเอียดท้ายคลิปเลยค่ะ ฮะ เอ้ยอันนี้คืออาจารย์วาดป่ะ
ใช่
อ๋อวาดให้กับ Universal เนาะในอันนี้เลยเพราะว่าภาคนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับจอมโจรคิดเป็นหลักนะคะเหมือนจอมโจรคิดอาจจะมีบทบาทในการที่จะมาขโมยเจ้าเพชรเม็ดงามนี้นั่นแหละแล้วก็ของ merchandise เกี่ยวกับจอมโจรคิดเนี่ยเยอะมาก อันนี้น่าจะเป็นเสื้อที่ทำออกมาแบบ ไม่รู้อะในซูมเขาบอกว่าเป็นเสื้อจอมโจรคิด
เอ้ย
แต่ว่ามันจะมีตัวเนี้ยเป็นของโคนัน
มีเข็มกัดของนักสืบจิ๋วไง
อ๋อไม่ละแป้งคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเสื้อโคนันนะคะมาในหน้าหนาวแบบนี้ก็เหมาะดีนะแล้วก็จะมีพวกกระเป๋าต่างๆอะไรแบบนี้น่ารักนี่ซึ่งกระเป๋าพวกนี้จริงๆอ่ะตามเทศกาลต่างๆเขาจะมีอยู่แล้วเนาะแต่แป้งคิดว่าไอ้ที่แปลกจริงๆอ่ะคือเขามีตุ๊กตาตัวใหญ่ปกติจะเป็นตุ๊กตาตัวน้อยๆเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า
นี่เลยตุ๊กตาจอมโจรคิด คือความแตกต่างของจอมโจรคิดกับโคนันแตกต่างกันตรงไหน
เออหน้าคล้ายๆกัน
เหมือนกันเป๊ะ
รู้สึกว่าเขาเคยแบบปลอมตัวเป็น
เอาจริงๆก็แยกไม่ออกนะ
กันและกันด้วยนะ เออ
อันนี้ความน่ารักคืออะไรรู้วะ นี่เห็นไหมมันมีใสๆเป็นแว่นอันนี้คือเป็นแว่น
เอ้ยแต่ เป็นแว่นปลาฉลามจออะ
ใช่เขาก็ยังมีความอินเป็นของ Universal อยู่นะแล้วก็ถ้าใครที่แบบอยากได้ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะอันนี้ก็น่ารักดี เฮ้ยแป้งว่าแป้งเอานี้ไปแจกดีกว่านี่เลยตุ๊กตาจอมโจรคิดนะคะอันนี้พร้อมกับถือถังป๊อปคอร์นเป็นหมวกจอมโจรคิดด้วยอ่ะอันนี้ราคา 2,900 เยนนะคะเดี๋ยวอันนี้แจก1รางวัลใครอยากได้นะคะติดตามท้ายคลิปเลยค่ะ โห อันนี้เขาเหมือนเป็นกระเป๋านะกระเป๋าใส่บัตรใช่ไหมแล้วก็สามารถห้อยได้ด้วยเป็นห้อยแบบ cross body นะคะน่ารักมากเป็นมีทั้งโคนันแล้วก็มีทั้งจอมโจรคิดด้วย <laughs> จอมโจรคิดคือผ้าแบบ นี่ น่ารักเป็นหมวกเกาะหมวกอยู่เลยเสื้อก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่เลยนะทุกคน นี่อันนี้ ดูนี่ครับ คุณคิดว่าด้านหลังจะมีลายไหม1 2 3
อ่า
<gasps> เฮ้ยลายจอมโจรคิด เลิศนะตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
คือไม่รู้ว่าภาคนี้เป็นภาคเดียวกับที่ฉายในไทยไม่นานมานี้หรือเปล่าไง
จริงๆอ่ะก่อนที่จะจบหนังเนี่ยนะคะที่เราดู 4D ไปเนี่ยเหมือนอามูโร่อ่ะเขาจะโทรศัพท์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้คนที่เขาจะแสดงเพชรเนี่ยไปส่งขับเฮลิคอปเตอร์ไปส่งในที่ที่หนึ่งแป้งคิดว่าน่าจะนำไปภาคใหม่แน่นอน แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นภาคเดียวกับที่เพิ่งฉายในโรงไปหรือเปล่านะ
นี่ไงอามูโร่
น่ารักอ่ะ คือแป้งชอบตัวเนี้ย
เขามีอีกด้านหนึ่งก็คือที่เขาเป็นพนักงานอะไรปะ
ขายกาแฟ
ขายเออที่จะเป็นภาคใน Netflix อยู่
ใช่ เดี๋ยวเรามาหาของแจกน้องๆอีกหนึ่งรางวัลดีกว่า
โอ้เสื้อตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
โอ้อันนี้คือรวม character เลย น่ารักมากอันนี้เป็นกิฟปะ
อืมเอ้ย
อุ้ยกิฟน่ารัก
แล้วก็มีที่คาดผมด้วย
อ๋อไม่ใช่กิฟเป็นแหวนเธอ
อ๋อ
เป็นแหวนเป็นแหวน
แล้วก็ที่มัดผม
ใช่ แต่ว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะไม่ค่อยเอาเนี้ยไปมัดผมเท่าไหร่เขาจะเอามาใส่ข้อมือมันจะเหมือนแบบเป็นเกาะๆไว้อยู่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นตัวแหวนเหมือนกัน ก็จะมีเซตเป็นเซตจอมโจรคิดกับโคนันนะช่วงนี้จะแบบสองตัวนี้กำลังมาแรง เฮ้ย เมนูพิเศษ
เออ
นี่ไง
อ๋อที่เขาเป็นพนักงานไง
ใช
ทำอาหาร
่นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะน่าจะเป็นเซตทำเป็นสปาเกตตี้ซอสเนาะ ซึ่งพวกเนี้ยมันสำเร็จเลยนะดีมาก
เอ้ยการ์ตูนสนุกนะ
ใช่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  ช่วงนี้กล่องสุ่มกำลังมาแรงขนมก็มาแรงเหมือนกันคุณจะสุ่มได้ character พวกนี้นะคะและอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรไม่รู้อันนี้คือให้ไปสุ่มเอาเอง
น่าจะเป็น โมริ
ฮะโมริโกกินไม่ลงเลยเหนียว
โมริโคโกโร่
<laughs> แก่เกินเป็นแบบเป็นนี่ได้ไหมเป็นคิดได้ไหมไม่เป็นโมลิเป็นโมลิไม่เท่าไหร่นะเป็นลุงตำรวจอ้วนๆอ่ะ
อ่า
อันนั้นเหนียวกว่าเดิมอันนั้นเหนียวนุ่ม
เอ้ย ไม่แน่นะเพราะดูดิในซองมีโมริด้วยเห็นไหม
อาจจะใช่เป็นตัวละครลับนะคะก็มาสุ่มกันได้นะตัวนี้ทั้งหมดจะมี24ชิ้นนะคะราคา 2,000 เยนแต่ที่แป้งชอบมากๆทุกคนมาดูเดี๋ยวนี้ นี่ ยา APTX 4869 นี่ฮะเป็นช็อกโกแลตค่ะ
APTS ก็ย่อมาอะพอท็อกซินไงที่แป้งที่
ใช่
ที่เขากิน
ที่แป้งเคยพาก
แล้วจะทำให้ตัวเล็กลง
ถูกต้องนี่อันนี้คือแป้งคิดว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะแต่ถ้าไม่เป็นช็อกโกแลตเนี่ยก็อาจจะเป็นคุกกี้เพราะว่าปกติเวลาแบบ Universal เขาจะขาย2อย่างเป็นคุกกี้กับช็อกโกแลตเป็นหลัก อ๋อเมื่อกี้จอมโจรคิดเขาใช้ปืนเนี้ยยิง
ปืนยิงไพ่
โอ้ นี่ขายเป็นพวงกุญแจปกติไม่เห็นนะ ของ merchandise ที่เป็นเกี่ยวกับจอมโจรคิดที่เป็นอาวุธหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากจะเป็นของโคนันเป็นหลักเนาะพวกลูกบอลรองเท้าแต่นี่คือเริ่มมีของจอมโจรคิดโผล่เข้ามาแล้วและนี่ก็คล้ายๆเดิมนะคะอันนี้จะเป็น ที่เปลี่ยนเสียง แต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนเสียงได้จริงป่ะแป้งคิดว่ามันน่าจะกดแล้วมันจะเป็นเสียงโคนันอะอันเนี้ย แต่นี่ใช้ยุ่ยไปหน่อยนะ <laughs> ผ่านการทดลองมานาน
เอ้ยผ้ากันเปื้อนของอามูโร่
ใช่แล้วก็มีเซ็ตจานด้วยนี่ใครที่แบบว่าติดตามว่าแบบเอ้ยอยากจะมีโอกาสได้ไปร้านกาแฟของอามูโร่สักครั้งนึงเนี่ยร้านอาหารของอามูโร่เนี่ยก็สามารถซื้ออ c เซสซอรี่พวกนี้นะคะไปทำเองแล้วก็จินตนาการได้นะ โอ้ยนี่เป็นเซตสำนักงานโมลิ แล้วก็สามารถเอาตัวละครอันนี้ได้คือนี่เขามาเป็นเซตเลยอุ้ยอันนี้เอานี้ไปแจกดีกว่า
อ่า
ราคา 3,900 เยนนะคะทุกคนด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะอ c เซสซอรี่อย่างนี้เลยสามารถเอาไปตั้งโชว์บนโต๊ะได้นะคะหรือว่าใครที่แบบว่าเอ้ยอยากเอามาเล่นเป็นตุ๊กตาก็ได้เพราะว่าเขาแยกชิ้นมาให้เลย
โอ้สวยสวย
เฮ้ย สวยเนาะ ไม่ได้มีแค่อันนี้นะพี่ป๊อปเดินมาอีกฝั่งนึง นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นห้องสมุด
อ๋อน่าจะเป็นห้องของพ่อหรือเปล่า
โอ้ไม่อันนี้แป้งไม่แน่อ๋อนี่ตรงนี้ นี่ใช่ นี่น่าจะเป็นห้องของ
บ้านพ่อ
เอาบ้านพ่อ
เออ
<laughs> บ้านพ่อเลยเหรอ แต่แป้งคิดว่าเป็นหมอนน่าจะน่ารักกว่าเนาะ
อ่า
งั้นสำหรับโซนโคนันนะคะเดี๋ยวเราแจก2รางวัลนะก็จะเป็นตุ๊กตาจอมโจรคิดนะคะแล้วก็เซตบ้านโคนันนะใครอยากได้อันไหนเนี่ยติดตามรายละเอียดท้ายคลิปเลยนะคะ เฮ้ยอันนี้แปลกมากทุกคนมันเป็นถังป๊อปคอร์นนะหลายคนอาจจะคิดว่ามันคือน้องหมีธรรมดานะคะแต่มันคือหมีกระเป๋าถังป๊อปคอร์นเขาเขียนว่า Tim Popcorn Bucket นะ แล้วก็มีตัวมินเนี่ยนที่กำลังถือไอ้เจ้าทิมอยู่ด้วย Bob and Tim อันนี้ราคา 4,500 เยนนะคะเพิ่งเคยเห็นน่ารักมาก นี่มีคนซื้อด้วย1ตัว อ๋อ ข้างหลังมันมีเห็นปะ
เออ
เห็นปะข้างหลังมันจะมีเหมือนแบะหัวเหมือนเปิดหัวสมองน้องออกมาแล้วใส่ป๊อปคอร์นลงไป What โคตรล้ำอ่ะคือข้างหน้าเป็นขนหมดเลยนะยกเว้นแค่เฉพาะหัวนะคะที่เป็นแบบเหมือนเป็นพลาสติกอ่ะ เลิศ ดูนี่ซะก่อนเล่นโคนันมาเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมีเป็นเซตอาหารของโคนันด้วยค่ะอยู่ร้านฝั่งตรงข้ามของ 4D เลยนะแล้วก็นี่เขามีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานนะคะของหวานจะเป็นเหมือนคล้ายๆทาร์ตนะแล้วก็มีคุกกี้ลายโบของโคนันเฮ้ยอันนี้คือแบบว่าเขาใช้แยมหรืออะไรไม่รู้อะครีมมั้งสีเหมือนแบบสีเสื้อของโคนันเลยอะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นซุปของคุณอามูโร่ค่ะ ดูจากกลิ่นแล้วน่าจะเป็น ซุปแบบแนวแบบเครื่องเทศแกงกะหรี่นิดนึงอะ แล้วก็อันนี้เป็นอาหารจานหลักนะคะเขาจะมาพร้อมกับครัวซองแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นแซนด์วิชเนาะ ดูมีทั้งชีสมีทั้งแบบ น่าจะแฮมหรือไส้กรอกไม่รู้นะทุกคนแล้วก็ใครที่ซื้อมานะคะสามารถเอาอันนี้ไปเก็บได้นะเป็นสติกเกอร์ค่ะลายโคนันกับจอมโจรคิดแบบนี้เลยมีคุณอามูโร่ด้วยเขาจะเป็น main หลักในการที่ต่อสู้กับจอมโจรคิดในเรื่องนะคะแถม น้ำไม่ใช่น้ำธรรมดานะจ๊ะเมื่อกี้เราดูอะไรมาเราดูอัญมณีเพชร7สีมาซึ่งในนี้ มีเพชร7สีเหมือนกันนี่ แต่มาในรูปแบบของเยลลี่นะ <laughs> เขาบอกว่าคนก่อนทานนะคะจะเป็นน้ำ sparkling สตรอเบอรี่ ชิมเลย โซดาคล้ายๆกับสไปรท์แล้วก็ใส่กับพวกแบบ สตรอเบอรี่เป็นเนื้อสตรอเบอรี่สดนะทุกคน แต่มาในรูปแบบของแบบเหมือนสตรอเบอรี่ที่เขาแช่แข็งมาแล้วเอามาหั่นๆอ่ะใส่ลงมาเวลากินอ่ะมันจะมีความเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมกับหวานของโซดา สดชื่นดีนะคะแถมเขายังใส่นี่มาให้เราด้วยเห็นปะ เลมอนด้วยอ๋อไม่น่าหรอกมันมีกลิ่นเปรี้ยวๆด้วยมาจากเลมอนนี่แหละ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ดีกว่า เริ่มกันที่ซุปของคุณอัมบูโร่นะคะ คือประเด็นอยากจะบ่นมากทุกคนพี่ป๊อปไปเอาช้อนอันนี้มาให้ซึ่ง มันตักซุปได้จริงๆใช่ไหมเอาลองดู ไม่ได้ อันนี้มันเป็นซุปที่ ทุกคนสังเกตเห็นปะ ข้างในมันเหมือนเป็นหัวหอม หอมที่มันเป็นหอมขาวๆอ่ะแล้วเขาเอามาสับลงมันคือมันเปื่อยมากแล้วกลิ่นมันหอมมากอ่ะ อร่อยอ่ะ อุ๊ยอร่อยเลยอ่ะ นี่ก็จะคล้ายๆกับแซนด์วิชทั่วไปนะทุกคนเขาใช้เป็นครัวซองอ่ะเดี๋ยวขอลองชิมไส้ดูก่อนละกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะคะ ยังไม่สิ้นของคาวขอของหวานเลยละกัน ของหวานอันนี้นะคะเป็นทาร์ตนั่นเอง แต่ไม่แน่ใจว่าครีมมันเป็นยังไงนะต้องลองกัดไปเลย อิ่มมาก1 2 3อ๋อ ครีมของน้องคนนั้นอันนี้นะคะเป็นครีมเหมือนคล้ายๆแบบของตาม Universal ทั่วไปเลยคือมันมีความเปรี้ยวๆตรงเนี้ยแป้งไม่แน่ใจนะเห็นทุกคนจะเห็นเหลืองๆปะคิดว่ามันเป็นพวกแยมสับปะรดอะแล้วก็รวมกันอะ ตัวแครกเกอร์ของเขาอะกับครีมอะรวมกันไม่รู้มันอีท่าไหนมันเหมือนโอริโอเลยแต่เป็นโอริโอที่มีความแบบ มีความเป็นผลไม้นิดๆแต่ว่ารสชาติค่อนข้างหวานนะคะส่วนคุกกี้อะเขาอร่อยนะซึ่งเซตอาหารอันนี้นะคะที่เรากินมาคือ 2,300 เยนเองก็ลองมาทานได้นะคะ นี่ก็คือ Donkey Kong Country เข้ามาแล้วอ๋อเป็นโซนใหม่ที่มันเดินออกมาจากบ้านเห็ดที่เป็นร้านอาหารนะคะแล้วก็เข้ามาได้เลยโซนนี้จะอยู่ในโซนของ Nintendo World นะคะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูกันอุ้ยน่ารักมาก โห เป็นอุโมงค์เลย โห ทำไมเสียงหนูกังวานจัง โห นี่คือหมู่บ้านของ Donkey Kong ค่ะ ก็จะเป็น คิงคองที่เขาบอกว่าเป็นคิงคองที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ ในหมู่บ้านนี้เลย และเขาเนี่ยก็จะอยู่คู่กับเพื่อนลิงน้อยของเขานะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นเครื่องเล่นก่อนเฮ้ยดูดูดู เครื่องเล่นของเราเนี่ยกับ แบบขุมสมบัติอะ นี่คือฐานทัพของเขาใช่ไหม เหมือนเป็นหมู่บ้านเขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นลิงทองอุ้ยเราจะไปเล่นเครื่องเล่นนั้นเฮ้ยหวาดเสียวอยู่นะ ตอนแรกคิดว่าเป็นของเล่นเด็กๆ เมื่อกี้ ดูผมคุณลุงคือปลิวสวยอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราต้องไปเล่นเครื่องเล่นแล้ว อีกสักประมาณ10 นาที
แป้ง Donkey Kong
ไหน ไหนอะ
Yeah, I know.
หมวกคนเอ้ยใช่ โอ้หวัดดีเด็กๆ ฉันดองกี้คองนะ อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้โหโอ้โหดองกี้คองอะไรทำอะไร อย่าทับเด็ก เอ้ยเอ้ย เย้ยินดีต้อนรับ อุ้ยแล้วคือเป็นตัว Donkey Kong เป็นมัสคอตตัวใหม่นะคะทุกคนคือมันยังไม่มีความเปื้อนเลยอะแล้วขนยังสลวยอยู่เลย เขาเพิ่งเปิดตัวเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วเนาะ ของ merchandise ก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อของตัวนี้ไปแจกน้องๆกันนะ โอ้ ตื่นตาตื่นใจมากอะคือโซนเนี้ยแป้งว่าเป็นโซนที่ถ่ายรูปแล้วสวยนะ เพราะว่าสีของเขาจะเป็นสีออกแบบทองทองน้ำตาลน้ำตาล คือแต่งตัวสีไหนก็เข้าหมด
อ๋อเขามีให้เล่นในนี้ด้วย ตีกลอง
ตีกลองดองกี้คอง ตียังไงอะ
ก็ตีตามจังหวะ
อ๋อ คล้ายๆไอ้นี่ปะไอ้ที่เป็นตู้เกมอะที่มันเป็นป๊อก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 อย่างเงี้ยคล้ายๆ ทุกคนอันนี้เป็นของกินใหม่นะคะ ของโซนดองกี้คองนะ เขาจะมาเป็นแก้วแบบคล้ายๆ กับถังไม้ที่ดองกี้คองเนี่ยชอบถือมาทุบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมมั้ง อันนี้เหมือนเป็นไอติมน้ำแข็งใส อ๋อ อารมณ์เหมือนให้เราเลือกว่าเราจะเอาแก้วดองกี้คอง หรือว่าจะเอาเป็นแก้วพลาสติกธรรมดา ระดับแป้งต้องเป็นแก้วดองกี้คองอยู่แล้ว สัญลักษณ์ตัว G แบบนี้ก็คือเราสามารถเอานาฬิกาเนี่ยไป tap ๆตรงนี้ได้ด้วยนะ ซึ่งนาฬิกาเขาจะมีลายใหม่เป็นลายดองกี้คองนะคะเพื่อนๆ อุ้ยน้องๆเขาจะ tap ๆแล้ว เดี๋ยวเราให้น้องเขา tap อุ้ยตกแต่งด้านในคือแบบเหล่าลิงต้องชื่นชอบ มีทั้งมะพร้าว มีทั้งกล้วย นี่เลยรูปปั้นลิงทอง นี่ตรงนี้สามารถสแกนได้ด้วยนะคะ ไม่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าเครื่องเล่นเนี้ยเป็นเครื่องเล่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวใช่ป่ะ แล้วก็คือคนส่วนมากเนี่ยจะชอบมาต่อตรงนี้นะคะ ดีนะเราซื้อบัตรได้ ก่อนหน้านี้คือมันโซเอาหลายวันมากแล้วเราก็จองวันนี้นะ ในช่วงที่คนรอนะ ระหว่างทางเขาก็จะมีเป็นพวกแบบตัวการ์ตูนนะคะ ออกมาด้วย อันนั้นก็จะเป็นท่านผู้เฒ่านะ เฮ้ย เชื่อปะแป้งเพิ่งไปอ่านมาเขาบอกว่าดองกี้คองอ่ะ ไม่ใช่คิงคองแต่คือกอริลลา แล้วมันตั้งชื่อคองทำไม <laughs> อะไรเนี่ย มันคือกอริลลานะเพื่อนๆ แต่ว่ามันอาจจะอยู่รวมกับ ลิงตัวอื่นๆนะคะ ในบ้านต้นไม้ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นสถาปัตยกรรมที่อยู่ในป่าของเขาก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขานั่นแหละ ในระหว่างที่เราเดินไปอ่ะ มันจะมีแกะสลักเป็นรูปภาพด้วยนะทุกคน เป็นรูปภาพเหมือนแบบว่าลิงกำลังแบบ บูชาอะไรบางอย่างเต้นอะไรอย่างเงี้ยมีความสุข โอ้
ว้าว
นี่ไง คือไอ้รถรางของเขาอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับไอ้ตัว cart ที่เวลาเราอ่ะเข้าไปในเหมืองเลยซึ่งเนื้อเรื่องนะคะของการที่เราจะเข้าไปเนี่ยคือเรากับดองกี้คองเนี่ยแล้วก็ดิดี้คองนะคะจะเข้าไปเพื่อที่จะไปยับยั้งการขโมยของไอ้เจ้าติกกี้นะมันชื่อติกกี้ตองเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นตัวร้ายของดองกี้คองเนี่ยแหละเขาขโมยเป็นกล้วยทองคำไปนะคะแล้วพวกเราเนี่ยก็กำลังจะเข้าไปใน cart นี้แล้วเข้าไปในเหมืองกันปะดูซิว่าเราจะทำสำเร็จไหม Let's go โหดูจากสภาพหัวแล้วก็น่าจะรู้ว่ามันมากขนาดไหนเมื่อกี้คือตอนแรกอะเราคิดว่าถ่ายได้นะคะแต่ว่าเครื่องเล่นมันเร็วมากทุกคนมันถ่ายไม่ได้แต่ว่าข้างในคือเจ๋งมากสนุกมากๆอะแป้งชอบมากกว่า Mario Kart อีก แต่ว่าเขามีถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวไปดูกัน ไหนคือหนูอะ เฮ้ยอันสองอันสอง <laughs> เห็นหน้าหนูไหม
เออเอาว่า
เอา ตาดาน ราคารูปนะคะอยู่ที่ 2,200 เยนนะถ้าเอาถุงก็เพิ่มอีก 20 เยนค่ะทุกคนมาดู <laughs> อันนี้คืออะไรรู้ปะมันเป็นฉากถ่ายรูปทุกคน คือที่แป้งตกใจอ่ะเหมือนกับว่าเราอ่ะรางเลื่อนเราอ่ะกำลังจะตรงไปข้างหน้าใช่ไหมแล้วมันจะมีเป็น jump scare มาคือดองกี้คองอ่ะขับรถรางมาจะชนเราแล้วเราก็เลยตกใจคราวนี้กล้องมันถ่ายฟับพอดีนี่ก็เลยเป็นสีหน้าของคนตกใจนะคะ ดู มันหาแล้วดูหน้าพี่ป๊อปแบบเออมากเป็นไรแบบเฮ้ย
หนาว
อ๋อกำลังหนาวแล้วดูผมทุกคนแบบปลิวหมดเลย
คือกิมมิคของ Donkey Kong อะเนี่ยมันดีตรงที่ว่า รางเลื่อนที่มันขาดอะคือมันไม่ได้เห็นรางเลื่อนแต่มันจะเห็นเป็นพื้นอย่างอื่นอะเออ
เออใช่ ถูกคือตอนแรกอะเราคิดว่าเอ้ยมันจะไปได้หรอเพราะว่ารางเลื่อนอะมันขาดไปครึ่งนึงแล้วก็อีกอันเนี่ยจะเป็นพื้นเหมือนแบบพื้นผุๆอะคือเหมือนรางมันไม่ต่อกันอะคือมันทำให้เรารู้สึกหวาดเสียวไงแต่เครื่องเล่นเนี้ยเป็นเครื่องเล่นที่ดีมากๆทุกคนดีที่สุดในโซนของ Mario World มาเล่นให้ได้นะจ๊ะ นี่เห็นอันนั้นปะ รางมันจะขาดขาดแล้วมันทำให้เราหวาดเสียว
เออเพราะเนี่ยมันเขาใช้อะไรในการวิ่งเนาะ เนาะ
เหมือนจริงๆแล้วล้อมันเป็นแค่อ๋อ มันคือเป็นตัว C อ่ะคือล้ออยู่ด้านล่าง
อ่า
แล้วข้างบนอ่ะคือเป็นเหมือนแบบลอยๆเลยแต่ล้ออ่ะที่เห็นหมุนๆอ่ะคือมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เฉยๆ โอเค <laughs> thank you bye bye ได ได้มาแล้ว อันนี้จะเป็นเมนูนะคะ คือเขาน่าจะเป็นกล้วยปั่นนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นแบบร้อนนะ ช็อกโกแลตร้อน อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นไอศครีมนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ แป้งสั่งมันแบบร้อนมาเข้ากับบรรยากาศตอนนี้นะ มาเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะทุกคน คือตรงเนี้ยเขาตลกมากเลยเขาเอาพวกป๊อปคอร์นอะไรมาด้วย มันทำให้รู้สึกเหมือนความเป็นแบบว่า ความเป็นสมูทตี้ป่าของดองกี้คอง อุ้ยแต่แป้งชอบนะ คือมันดูแบบ มันดูเหมือนลังไม้ที่มันผุๆออกมา เพราะว่าดองกี้คองเนี่ยอาวุธของเขาก็คือเขาจะชอบใช้ลังไม้ทุ่ม แล้วเขาจะมีพลังแบบรุนแรงมาก ซึ่งแป้งไปหาข้อมูลมานะทุกคน ไอตรงปราสาทตรงนั้นน่ะที่เราเห็นนะคะ เขาคือเป็น Golden Temple นะ เป็นปราสาทที่มีสมบัติลึกลับอยู่นะคะ นั่นก็คือถ้วยทองคำนั่นเอง นี่เขาให้ช้อนมาด้วย หูร้อนมาก เหมือนกินอะไรรู้ปะคอนเฟลกยามเช้า อุ๊ยอร่อย คอนเฟลกอร่อยมาก มันเข้ากันได้ดีนะ ระหว่างช็อกโกแลตกับกล้วยนะคะ แต่ว่าให้ระวังป๊อปคอร์นนิดนึงนะ เมื่อกี้มันไหลเข้าคอแป้งไปแล้ว นี่ เดี๋ยวเรากินเป็นนี่ดีกว่า น่าจะเป็นไอติมโคนนะทุกคน มาเหมือนแครกเกอร์เลย อร่อย เข้ากันมาก เหมือนเรากินคอนเนตโต้ เรามีฮอทดอกด้วยค่ะ เป็นฮอทดอกของดองกี้คองนะ เขาเป็นอะโวคาโดและชีสนะคะผม เดี๋ยวไปซื้อก่อน 1,300 เยน ว้าว มาแล้วค่ะทุกคน น่ารักมาก เขาใช้เป็นเหมือนกับคล้ายๆแครกเกอร์อ่ะ เหมือนเป็นขนมเลยอ่ะ เอาใส่ไว้กับฮอทดอกนะคะ อันนี้ชื่อว่าเมนู DKY Hot Dog นี่เราความน่ารักของเขาอีกอย่างหนึ่งคือ ขนมปังมีปั๊มเป็นลายด้วย ดูดิ เหมือนเป็นอิฐในปราสาทของ Golden Temple เลยนะ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้นะคะ เอ้ยอันนี้ไม่น่าใช่สติกเกอร์ น่าจะเป็นแค่แบบปักเฉยๆ นี่เห็นไหม เหมือนเราอยู่บนราง อ๋อ นี่ไง เป็นรางวูแบบนี้ อ่ะ ก็เป็นกิมมิคของเขานะ ถือว่าเป็นอาหารที่แป้งว่าดูใหญ่ดีน่าจะอิ่มนะคะ แล้วก็ราคาแค่ 1,300 เยนเท่านั้นเอง เห็นไหมตรงนี้มันจะมีผงด้วยอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นอะโวคาโดนะ กินแค่ไส้กรอกก่อนละกัน ไส้กรอกหนังกรอบมาก หมูกรอบแบบ อร่อยอ่ะ เฮ้ยเกินคาด คืออันเนี้ยไส้กรอกแป้งคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับจอนะแต่ว่า มันมีความกรอบแล้วก็จุยซี่กว่าดูด้านในไส้กรอกดิ เห็นปะมันจะเหมือนเคลือบๆแบบมีน้ำจุยๆออกมาหน่อย กล่องข้างหลังเขามีกิมมิคด้วยนะทุกคนนี่ เหมือนเราอะออกเดินทางไปเพื่อไปที่ Golden Temple ใช่ไหมเพื่อที่จะไปสู้กับไอ้เจ้าติ๊กกี้ตอง แล้วก็จะมีแบบเป็นหมู่บ้านของคองมีเครื่องบินอันนี้น่าจะเป็นเครื่องบินของในเกมนั่นแหละแล้วก็มีพวกกล้วยเป็นกิมมิคนะคะ และนี่ก็คือปราสาทที่เราจะไป นี่ ของ merchandise ของ Donkey Kong นะคะจะมีเป็นพวกแบบตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็โซนนี้เนี่ยเขาเพิ่งเปิดมาใหม่นะคะของมันก็เลยไม่ค่อยเยอะมากแต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะมีอะไรบ้างอันแรกก็คือจะเป็นตุ๊กตาของ Diddy Kong นะคะเป็นคู่ซี้ของ Donkey Kong เลยเขาก็จะแบบคอยช่วยเหลือ Donkey Kong เนาะแล้วก็อันนึงที่แป้งว่ามันน่ารักมากคือหมวก นี่ หมวก Donkey Kong อันนี้คนใส่เยอะมากเลยนะเพราะว่ามันนุ่มแล้วก็มันน่ารักนะคะคือใส่แล้วจะแบบเหมือนเจ้าคองเลย เอ้ย น่ารักตรงมันมีนี่ด้วยเนคไท คือเขาจะชอบใส่เนคไทหรอ เออ character เขามีเนคไทด้วยนี่นาอันนี้ราคา 4,200 เยนนะคะน่ารักมากแล้วก็จะมีพวกเสื้อนะคะกับพวกกระเป๋าแป้งคิดว่าเดี๋ยวแป้งจะเอาอันนี้ไปแจกดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นของที่ดูใหญ่ที่สุดแล้วก็ดูน่ารักที่สุดนะคะใครที่อยากได้หมวก Donkey Kong นะคะเดี๋ยวเราติดตามท้ายคลิปนะ มาเดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อ ค่ะที่คาดผมก็ฮิตเหมือนกันจะเป็น2ตัวเลยนะคะ Donkey Kong กับ Diddy Kong นะ นี่ เขามาอยู่ในถังเลยเหมือนที่เราเข้าไปเล่นใน coaster เมื่อกี้เลย แล้วก็มีตุ๊กตาคองด้วย อุ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก อยู่ในถัง แล้วก็มีอยู่ใน cart อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่ทิชชู่นะทุกคน เลิศอ่ะ คือของอ่ะถึงมีน้อยนะแต่ดูแบบคุณภาพมากคือมันดูแปลกใหม่ดี เฮ้ยอันนี้เป็นรถ Hot Wheels ปะ สุดท้ายก็จะเป็นตุ๊กตาคองตัวใหญ่นะคะกับตัว Diddy Kong ตัวใหญ่ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับของ merchandise นะแต่แป้งว่าอันนี้น่ารักที่สุดเลยเป็นแป้งแม่ก็อยากได้ถ้าอย่างนั้นทุกคนใครอยากได้นะคะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวบอกกติกาท้ายคลิปนะก็บอกเลยว่าเราแจกจริงนะคะคนได้เยอะมากๆ เอาละค่ะได้ของรางวัลครบแล้วนะคะ3ชิ้นนั่นเอง เดี๋ยวเรามาบอกกติกากันดีกว่ากติกาเนี่ยง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่1เลยนะคะ ให้น้องๆกดไลค์คลิปนี้นะคะ และก็2ทำการแชร์คลิปนี้นะคะ เป็นสาธารณะหน้า Facebook ของตัวเอง จากนั้นนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปของเราค่ะ ว่าอยากได้ของชิ้นไหน เพราะอะไร เลือกได้1ชิ้นนะตามด้วย Facebook ของตัวเองนะคะ ที่สามารถติดต่อได้นะ ในวันจับรางวัลนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่แป้งเนี่ยเข้าไปในหน้า Facebook ของน้องๆที่โพสต์ไว้นะคะ แล้วไม่เห็นคลิปนี้เนี่ยแชร์เป็นสาธารณะก็อดไปเลยนะ ขอให้ทุกๆคนเป็นผู้โชคดีนะคะโหยวันนี้หนาวมากๆเลยเอาล่ะงั้นเดี๋ยวพี่แป้งนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปแล้ว ได้ อ๋อเขาฉายแสงลงมาปะตรงเนี้ย เนี่ยเป็นแสงเฮ้ยมันเปลี่ยนสีได้ ฮะ เฮ้ย เธอเห็นปะ พอหนูเอามือเข้าไปแล้วมันจะเป็น เฮ้ย มันจะกลัวเรา